อันคันเฮ็ดบ่เป็นนั่น อันถ้า 3,000 ชั่วโมงนี่เห็นไหมป้า เห็น 3,000 ชั่วโมงสิเห็นนี่เบิ่งเด้อสิบอกให้เบิ่ง เดี๋ยวกำลังเบิ่งของอันคุณนั่น หน้าติดเขียนเดี๋ยวยังค่อยมาเบิ่งใหม่อีก เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเอาหน้าติดเขียนพักไว้จักคราวก่อน สิให้เบิ่ง มีคนไลฟ์ อันนี้นี่คือกันกับอันนี้เห็นบ่เจ้าเห็นบ่นี่ เฮากดไปหม้องนี้กดไปหม้องตัว S นี่เห็นบ่นี่ นี่ตัว S มันสิอยู่นี่ กดเข้าไปตัว S ปั๊บจั่งซี้ มันสิขึ้นพวกนี้ล่ะเห็นบ่ มันสิขึ้นให้เฮาเบิ่งจั่งซี้ เนี่ย นี่มันสิขึ้นให้เฮาเบิ่งจั่งซี้ อันนี้ของป้าเดือนยังบ่ทันครบเห็นบ่มันสิขึ้นจั่งซี้ล่ะ นี่ มันสิขึ้นมาเนี่ย มันสิขึ้นแบบนี้ล่ะบัดทีนี้เขาก็สิเขียนว่า เวลารับชม 3,000 ชั่วโมงกันป้าเดือนถึง 3,000 ชั่วโมง <coughs> เขาก็สิมีบอกให้เฮาอั่น มีเปิดการนั่นการมีสิทธิ์เป็น partner YouTube มันสิขึ้นซุมหมู่นี่ นี่มันสิขึ้นจั่งซี้เห็นบ่ มันสิมีคันเฮาอั่นครบแล้วหม้องนี้สิเป็นสีเขียวนี่ สิเป็นสีฟ้าล่ะเป็นสีฟ้าหม้องนี้สิเป็นสีฟ้าคำว่าสมัคร บัดนี้เราก็กดเข้าไปคำว่าสมัครเลยหม้องนี้ เป็นแบบนี้ล่ะ อันนี้ของป้าเดือนบ่ทันได้ครบมันก็เลยบ่ทันขึ้นเส้นสีเขียวจั่งซี้ นี่ของป้าเดือนบ่ทันครบมันเลยบ่ขึ้นให้นี่เห็นบ่มันเป็นว่างเปล่าอยู่นี่เห็นบ่นี่ นี่เขาเขียนว่าสมัครแต่ว่ามันบ่ขึ้นเส้นสีฟ้าๆนี่ คันเฮาครบมันก็สิขึ้นเส้นสีฟ้านี่ให้ แล้วเราก็กดลงไปเข้าไปมันสิบอกเราเบิดซุแนวดอก ตามขั้นตอนเขานั่นล่ะ คันสมมุติว่าคันครบ 4,000 ชั่วโมงแล้วเนาะ ครบ 4,000 ชั่วโมงแล้ว ตัวนี้มันสิขึ้น ตัวนี้มันสิขึ้นนี่ตัวนี้สิขึ้นสีเดียวกันกับข้างบนน่ะสีฟ้าเต็มเลยเนี่ย <coughs> ตัวหนังสือก็สิขึ้นคำว่า สมัครเข้าไปเลย เออก็นั่นแล้วเขาคันกดเข้าไปเขาให้กรอกสมัครสมาชิกทันที เราก็กรอกตามเขาบอกนั่นล่ะ นี่ของป้าเดือนยังบ่ทันได้เป็นสมาชิกอยู่ มันก็เลยบ่ทันขึ้นนี่ พอเราเต็มแล้วมันสิขึ้นขีดสีฟ้าๆแล้วเราก็กดเข้าไปสมัครเลย กดเข้าไปสมัครนั่นล่ะ กดเข้าไปพอสมัครพอกดเข้าไปสมัครตามที่เขาบอกนั่นล่ะตามแพลตฟอร์มของพี่ยูเขาบอกกดไปตามนั่นล่ะ ก็เฮ็ดตามเขาบอกเขาบอกหยังก็เฮ็ดตามเขาน่ะ เรากดไปเขาสิบอกเราทุกขั้นตอนดอกเขาบอกเรา สิเฮ็ดแบบใดสิใส่อิหยังไปเขาบอกเราเบิดเราก็เฮ็ดตามเขาบอกนั่นล่ะ เออนั่นล่ะคันเราเต็มแล้วเขาสิเรากดเข้าไปสมัครปั๊บ จั่งซี้มันสิขึ้นเบิดส่วนซุแนว ให้เรากรอกเอกสารอิหยังอิหยังมันสิมีเรียบร้อยไปเบิดอยู่ในหั้นน่ะ เราก็กรอกตามเขาบอกนั่นล่ะ เขาให้กรอกอิหยังก็กรอกตามเขาบอกนั่นล่ะ พอเรากรอกไปจักพักหนึ่งแล้วมันก็สิเด้ง แต่ละหน้าแต่ละหน้าออกมาให้เรา ทันทีเลยล่ะ ให้เข้าใจมันก็ง่าย คันสมมุติว่ามันครบแล้วจั่งซี้มันสิขึ้น เลขอันนั้นให้เราเบิ่ง เราก็กดเข้าไปสมัครเขาไปโลด สมัครตามขั้นตอนที่พี่ยูเขาบอกนั่นล่ะ มันก็สิได้จั่งซั้นล่ะ